안녕하세요ทุกคน วันนี้กลับมา react น้อง DRIPPIN กับเพลง VERTIGO งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า ไป
โอ้โหน้องดงยูนอ้ายน้องชาไปทำอะไรบนต้นไม้ล่ะลูกอ้ายอ้ายน่ารักกันทุกคนเลย
달빛들이 차오를 때 널 데려갈게 유토피아.
โอ้
밤하늘 채우는 시들어가는 숨소리 No more fear.
โอ้ยน้องชา
망설이지 마 너의 맘을 말해봐.
โอ้ พี่สอง
넘어가면 보여 신세계. 간절하게 원하고 갈망했던 걸 everyday. 눈 감으면 닿을 듯해. 거침없이 부는 바람 Set me free. 두려움 모두 찢어내고 Get up, get up, get up. 고통 속에 만들어내.
โอ้โห
I'm in vertigo. 빛을 버리고 울음소리 지평선 저 끝에 닿을 때 빛을 머금고 오직 나라고 이 약속을 절대 잊지 마.
Go
Like I want it, no doubt. 버티고 버티고 버텨낸다. 난 너를 이겨낸다. I'm in vertigo. 상상 속에 모든 건 현실이 돼. I'm in vertigo.
ดีมาก
จบไปแล้วกับการดู VERTIGO ของน้อง DRIPPIN แต่ที่ดูไปมันคือ Preview เดี๋ยวต้องไปดู MV ในแอป ซึ่งเสียดายมากจริงๆ อยากให้ลงตัวเต็มใน YouTube ด้วย คนจะได้เห็นเยอะๆ ท่อนแรปน้องดงยูนกับน้องอเล็ก คือที่สุดจริงๆ เมื่อกี้ที่ดู Preview เสร็จก็ไปดู MV น้องในแอป เดี๋ยวให้ฟังท่อนน้องดงยูนกับน้องอเล็ก มันดีมากจริงๆเว้ยแก เนี่ยท่อนเนี้ยท่อนเนี้ย ทุกคน ท่อนน้องวินซอก็ดีอันเนี้ย ไม่ได้ไปอยู่ใน Preview นั่นแหละ ทุกคน เพลงดีมาก อยากให้แมส แต่ใน YouTube เขาลงแค่ Preview จริงๆ มันตัวเต็มมันต้องไปฟังในแอป ฝากไปฟังในแอป Universe กันด้วยนะครับผม นั่นแหละ ฝากอย่างเดียวเลยในแอป Universe น้อง DRIPPIN กับเพลง VERTIGO มันดีจริงๆ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากด้วย เพลงดีจริงๆ